ติดตามข่าวสารกันต่อในข่าวเด่นประเด็นใต้นะคะ ช่วงนี้จะพาไปติดตามการจัดการกับบ่อนการพนันที่จังหวัดพังงานะคะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะก็ย้ำชัดนะคะ ไม่ให้มีบ่อนการพนันในจังหวัดพังงาอย่างเด็ดขาด พร้อมกับสืบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ จากกรณีที่มีการตรวจพบว่าได้มีการลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอทับปุด จนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เองนะคะ ก็หวั่นเกรงว่าจะเป็นต้นเหตุของปัญหาทางสังคมอื่นๆ แล้วก็เกิดอาชญากรรมเกิดขึ้นได้ โดยในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมกับตำรวจก็ได้บุกทลายแหล่งลักลอบเล่นการพนัน แล้วก็สามารถยึดของกลางได้เป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีผู้กระทำผิดนะคะ ซึ่งหน้าทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาเนี่ยพร้อมกับชาวบ้านกว่า 100 คน ได้มีการเข้ายื่นหนังสือผ่านนายอำเภอทับปุด เพื่อยื่นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา แล้วก็อธิบดีกรมการปกครอง ประกาศเจตนารมณ์ว่าชาวอำเภอทับปุดเนี่ยไม่ต้องการให้มีบ่อนพนันในพื้นที่ และขอให้ปราบปรามอย่างจริงจังค่ะ
ล่าสุดนายสุพจน์รอดเรืองณ หนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพลตำรวจตรีสมคเนโพสีผู้บังคับการตำรวจภูธรพังงาและนายบัญชาธนูอินปลัดจังหวัดพังงาได้ร่วมการแถลงเพื่อไม่ให้เกิดข้อกังขานะครับจึงได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนพร้อมเน้นย้ำว่าจังหวัดพังงาไม่มีบ่อนพนันผิดกฎหมายซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้กล่าวนะครับว่าทางจังหวัดเองไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้และได้ให้ความสำคัญกับการปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายต่างๆผ่านการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาโดยตลอดได้กำชับไปยังทุกอำเภอและทุกท้องที่รวมทั้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกแห่งให้กวดเข้มปราบปรามเรื่องเหล่านี้นะครับส่วนที่มีการแอบอ้างว่ามีการเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงแล้วนั้นในเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็กล่าวว่าจากการจับกุมบ่อนพนันในลักษณะนี้เนี่ยจะมีการแอบอ้างทำนองนี้อยู่แล้วนะครับจากหากเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานจับกุมสามารถสอบสวนขยายผลและมีหลักฐานเชื่อว่ามีมูลประการใดก็ขอให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาในทราบโดยด่วนครับ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาก็ได้กล่าวเบื้องต้นค่ะ พบว่าเป็นการลักลอบเล่นในพื้นที่ ยังไม่ชัดเจนว่าเจ้ามือที่มาแอบเปิดบ่อนนั้นนะคะ มาจากที่ไหน จากการจับกุมตรวจสอบพบแค่อุปกรณ์การเล่น ไม่พบผู้ลักลอบเล่นการพนันแต่อย่างใด จึงไม่สามารถระบุว่าเป็นเจ้ามือมาจากที่ไหน มีลักษณะเป็นบ่อนวิ่งหรือไม่ ซึ่งจะได้เข้มงวดในการหาข่าวออกตรวจและปราบปรามการพนันทุกรูปแบบพร้อมยืนยันว่าจะไม่ให้มีการเปิดบ่อนในเขตพื้นที่เป็นอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ โดยจากสถิติที่ผ่านมาในรอบปีก็มีการจับกุม 18 ครั้ง กรณีมากกว่า 20 คนมีการจับกุมเพียง 4 ครั้งเท่านั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวทิ้งท้ายค่ะว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นจะต้องเข้าไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอีกครั้ง โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านในฐานะผู้ช่วยนายอำเภอก็ถือเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตามกฎหมาย สามารถสืบสวนสอบสวนแล้วก็เข้าจับกุมได้ทันทีถ้าหากพบการกระทำผิด จากนี้ไปก็ได้มอบให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะทำการสืบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้ง และขอความร่วมมือกับประชาชนค่ะ ถ้าหากว่าพบเบาะแสใดๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย ก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทันทีค่ะ